ครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเหมือนเดิมครับช่างไม้คนทำมีดครับผมก็วันนี้ก็ส่งงานมีดสั่งทำเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ ใบยาวเก้านิ้วครับผมเล่มนี้สันหนาเจ็ดมิลครับผม ก็เล่มนี้ สั่งทำเข้ามาเหมือนกันครับผม ก็งานผิวดำทั้งใบนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานที่เรียบร้อยครับผม เล่มนี้ก็พร้อมฝักนะครับ ก็เดี๋ยวฝักถ่ายเป็นคลิปสั้นให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากสั่งทำนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็เริ่มคิวงานต่อไปเลยนะครับ ใช้งานจริงได้ทุกเล่มครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งทำได้นะครับผมขอบคุณครับ